มีนะ
ครับ
ค่ะ
คะไม่มีแล้วนั้นใช้ได้แต่ว่าอย่าไปเชื่อมากนะบอกเครื่องสำอาง
อืม
whitening ที่ทาแล้วฝ้าจะหาย
อือฮึ
ได้แค่จางหมอจะย้ำตรงนี้เลยเพราะว่าบางทีคนไข้มาบอกโอ้หมอเลี้ยงไข้นะชอบว่าหมอเลยเหรอ
อือฮึ เออ <laughs> หมอผิดไงฮะหมอผิดเอ้าก็รักษาไม่หาย
หมอเลี้ยงไข้เอ้รักษาไปแล้วเอาหมอหมอผิดอะเอารักษาไปแล้วเรื่อยมันพอมันจางไปแล้วเอาเดี๋ยวพอหยุดยาหมอปุ๊บเป็นอีกแล้วเอาติดยา
อ่าฮะ
อืม
หมอนะคะบางทีหมอต้องบอกอย่างนี้บอกเอาคุณคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคุณกินยาชั่วชีวิตว่ะ
อ๋อ เออ
เออ
คุณเป็น
ก็ต้อง
ใช่ใช่
โรคหัวใจคุณเป็น
ตลอดนะ
ใช่
เบาหวานอ่ะ
ก็ต้องตลอดนะ
หมอหมอเบาหวานเลี้ยงไข้คุณไหมล่ะ
แต่ว่าหมอก็เลี้ยงไข้เหมือนกัน
อ่าอ่า
หมอความดันเลี้ยงไข้คุณไหมล่ะ
<laughs> ก็เลี้ยงเหมือนกันอ๋อเออ
คือโรคบางโรคมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันเป็นความผิดปกติไปแล้วอ่ะนะคะมันสามารถสามารถจะกลับมาให้มันกลับคืนมาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนไข้เลยบอกงั้นไม่ต้องรักษาแล้วกันอ่ะ
ครับ ครับ อืม เออ
อ๋อ
หมอไม่รักษาก็ได้ก็ปล่อยให้หน้าดำไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเอาเอา
อืม
จะเอายังไงดี
ถ้าถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบนิยมกลูตาไทโอน
ค่ะ
ถ้าเกิดรับประทานผิวจะได้ขาวขึ้นอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้ไหมฮะ
อ๋อไม่ทำให้ฝ้าจางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฝ้าจางลง
พูดกันตรงไปตรงมา
ครับ
ค่ะ
งานวิจัยถ้าจะใช้กลูท่าให้ work ต้องให้ทางเส้นเลือดค่ะ
อ
อ
นั่นถึ
ืม
ืม
งจะเห็นผลได้ว่าผิวใสขึ้นกระฝ้าจางลง
อ่าฮะ อืม
กินไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็น
อืม
อ๋อ
ผลเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วกลู
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ฝ้าหาย
ไม่ได้ทำให้ฝ้า
อืม
แค่จางลงคือไม่มีวิธีการไหนเลย
หายนะคะมันจะมียา
อืม
มีมีมันจะมียากินโดยตรงที่ทำให้ฝ้าจาง
เอ้ามันมีเหมือนกันนะ อ๋อ
นะคะแต่ว่ากระก็ไม่จางยากินตัวนี้ก็ช่วยเรื่องฝ้าไม่ช่วยเรื่องกระอีก
อืม แต่ว่าถ้า
อืม
อืม
เกิดทานไปแล้วพอหยุดทานมันก็อาจจะกลับมาอีก
อาจจะกลับมาอีกเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการดูแลต่อไม่มีอะไรถาวรมันต้องมีขั้นตอนการดูแลตัวเอง
คือทุกอย่างมัน มันไม่มีอะไรที่ถาวรใช่ไหมคุณหมอ โอ้
ครับ
ต่อเนื่อง
นะคะ
เอาเป็นว่า
นะคะ
ตอนนี้เนี่ยรู้จักฝ้าละรู้จัก
ใช่
อืม
กระละ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะฮะรอให้ลุ้นกันก่อน
ค่ะ
นี่
<laughs> แล้วก็ตอนนี้มีข้อความส่งมาจากคุณผู้ชมมากมายเลยนะครับช่วงหน้าใครมีปัญหาฝ้ากระโทรศัพท์เข้ามาคุยกันละกันศูนย์
ได้ค่ะ
สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ถึงห้านะครับอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนครับ
ค่ะ
โอ้ยปัญหาฝ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยครับวันนี้พูดคุยกัน เรียกได้ว่าพยายามที่จะให้กระชับที่สุดแต่มันเยอะนะเรื่องนี้เพราะว่าคนที่กลัวเนี่ย
ค่ะ สนุกมาก ใช่จริงๆนี่ถ้าเวลามีต่อใช่
นี่เลย
มันคือมีหลายคำถามมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าสำหรับคุณผู้ชมเองที่ชมรายการอยู่นี่นะคะหลายคนโอเชื่อว่ากำลังประสบกับปัญหานี้
มัน
อืม
แล้วก็แก้ไขไม่ได้สักท
ก็เป็นทุกคนนะ <laughs> นะคะ
ีแบบ
ใช่
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นทุกคน
นี้
อ่าฮะ
อายุมากขึ้นก็ต้องเป็น
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ต้องมีไอ้จุดดำเล็กๆๆจุดกระเล็กๆๆเนี่ยจะมาเร็วมาช้า
อืม
ค่ะ
ฝ้าอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนแต่ส่วนใหญ่พออย่างที่ว่าพอเริ่มถ้าสมมติว่าพ้นตอนวัยรุ่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผ่านตอนตั้งท้องไม่เป็นมาตอนวัยทองเนี่ยแหละอีกทีหนึ่งที่มีโอกาสสูงมากเพราะว่าเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเขาแปรปรวน
อืม ครับบางที
นะคะ
อืม
ตอนช่วงวัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันไม่แสดงให้เห็นถึงจุดที่ชัดเจน
ค่ะ
ลองไปส่องกล้องดูอย่างเงี้ยนะครับบางที
ค่ะ
อ่าเขามีกล้องพิเศษจริงๆนะคะอย่างคุณวามพูดเนี่ยถูก
เห็นอาการเริ่มต้นมันอยู่ ฮะ
นะคะมันจะ
เขาจะมีกล้องพิเศษเป็นกล้องเขาเรียกคล้ายๆกล้อง ยู วี เขาไปถ่ายตั้งแต่เด็กสองขวบ
อ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะ
เฮ้ยเราดูเหมือนแหมเด็กผิวใสจังเลยสองขวบเนี่ย
ครับ
อืม
แต่เราพาลูกเราไปว่ายน้ำไปชายทะเลมาเรียบร้อยไปดูไปเขาดงเขาดินมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ดูโดนแดดพอเอากล้องพิเศษไปถ่ายเนี่ยจะเห็นเลยว่าแม้กระทั่งเด็กสองขวบก็เริ่มมีจุดกระแล้ว
อืม อ่า
โอ้โหแสดงว่า
นะคะ
นั่นน่ะ
แสงแดด
มันเริ่ม
อันตรายจริงๆนะคะ
อันตรายที่สุดใช่
อันตรายมากนะคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนนะคะที่ที่ยังไม่เป็นดีกว่าคงอยากจะรู้วิธีการป้องกันหรือว่าคนที่เป็นแล้วไม่อยากจะให้มันเป็นมากขึ้นหรือ
ใช่ อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าการดูแลรักษาค่ะคุณหมอ
ก็ต้องบอกว่าก่อนจะรักษาก็กันก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะคะก็ต้องบอ
ค่ะ
อืม
กว่าแสงแดดเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดกระนะคะแล้วก็ถ้าใครมีฝ้าหรือมีพันธุกรรมอยู่เป็นฝ้าไม่ได้แปลว่าแม่เป็นฝ้าแล้วคุณต้องเป็นนะคะถ้าเราดูแล
ครับ อืมฮึ ครับ
อืม
ตัวเราเองดีเราก็อาจจะมียีนที่มันไม่เหมาะกับเราแต่มันยีนนั้นมันไม่แสดงออกได้
อืมฮึ
ก็ต้องบอกว่าหลบหลีกแสงแดด
ค่ะ
และใช้ครีมกันแดดให้ได้เป็นประจำทุกวัน
อ
อื
อืมนะคะอันนี้
ืม
ม
สำคัญมากคือต้องบอกว่าฝนตกฟ้ามืดไม่ออกจากบ้านไปไหนก็ต้องทา
อุ้ย
ก็ก็อย่างที่คุณหมอว่าไง
อ่า
นี่ไง
คือแสงไฟจากหลอดไฟพวกเนี้ยก็ส่งผลให้ถึง
ใช่แล้ว แล้วสะท้อนได
ผิวหนังเราเห้มือนกันใช่ไหมฮะ
เขาทะลุกระจกเข้ามาโดนเราในบ้านนะคะอยู่ในตึกก็สะท้อนจากตึกกระจกบ้านนู้นมาบ้านเราหรือว่าอยู่ในบ้านอยู่ในชายคาบ้านเรือนสะท้อนพื้นซีเมนต์อ่าสะท้อน
อืม โดนเหมือนกัน อ่าฮะ
อ๋อ
บ่อน้ำหน้าบ้านเห็นไหม
ค่ะ
มันยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะต้องบอกว่า
เออ
อืม
ไม่ออกจากบ้านก็ต้องทาแล้วอันนี้นี่คืออันนึงที่คุณผู้ชมหลายคนเนี่ย
ครับ
ยังเข้าใจผิดนะคะเพราะจะมีคนไข้เยอะมากทาครีมกันแดดไหมทาค่ะแต่ว่าบางทีตื่นเช้ามายังไม่ออกจากบ้านไม่ทาอาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนเที่ยงค่อยอาบน้ำแต่งหน้าตอน
อ่าฮะ
สิบเอ็ดโมงแล้วค่อยทา
อ๋อ
โอ้โหอีกหกโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะคะหน้ากระขึ้นไม่รู้กี่จุดแล้วนะนะคะมันโดนแดดไป
เรา
อ่า
นะคะช่วงไหนที่แดดแบบว่าเสี่ยงต่อการเป็นฝ้ามากที่สุดคะคุณหมอ
เรียบร้อยแล้วอ่ะ อ๋อมันก็ถ้าพูดถึงว่าเป็นเป็นฝ้าเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องของแดดที่จัดมากๆซึ่ง
ค่ะ
อืม
ตำราฝรั่งเขาบอกว่า สิบโมงเช้ายันบ่ายสอง
อ่าฮะ
อันนั้นลอนดอน
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ London weather นะคะคือถ้าเมืองไทยเนี่ยนะ
อะไร แต่บ้านเรา
แต่ไม่ได้แต่บ้านเรา
แต่บ้านเรา
ถ้าบ้านเราเนี่ยหมอว่า เจ็ดแปดโมงก็ขึ้นแล้วเจ็ดมาเจ็ดโมงนี่มันก็ร้อน
ใช่มันจัดมากแดดจัดมาก
อ๋อใช่ใช่
แล้วนะคะเรียกถ้าหน้าร้อนเนี่ยหมอยังเคยเลยไปวิ่งจ็อกกิ้งนะบางทีวันวันอาทิตย์มีเวลาเนี่ยนะคะไปออกกำลังกายวิ่งที่สวนสาธารณะตอนหกโมงสวนลุมเนี่ยต้องใส่แว่นตากันแดดอะ
ครับ อืม อ่าร้อน
อ๋อ
มันอ่ะมันร้อนขนาดนั้นเพราะจะเรียกว่าทามันเลยตั้งแต่เช้าตื่นเช้าหกโมงเช้าปุ๊บก็ทาครีมกันแดดกันเลย
มาก อืม อ่ะ อันนี้วิธี
เออ
นะคะ
ป้องกันนะครับลำดับแรกเนี่ยทาครีมกันแดดแต่มีข้อความเข้ามาถามเหมือนกันแล้วก็จะได้คุยกันต่อว่าควรใช้ครีมกันแดด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอส พี เอฟ เท่าไหร่ในเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะอันนี้ขออธิบายอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
เอส พี เอฟ เนี่ยเขาย่อมาจาก Sun Protective Factor
อืม
หมายถึงว่าเขากันให้เราได้เป็นกี่เท่าของธรรมชาติ
อ่าฮะ
อืม
เพราะใน เอส พี เอฟ ของคนผิวขาวกับคนผิวคล้ำก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
อื
อ๋อ
โดยส่วนใหญ่หมอจะแนะนำว่าอยู่เมืองไทยไม่ต่ำกว่า
ม
สามสิบนะคะ
ครับ
ขออธิบายนิดหนึ่งว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าสมมุติว่าคนผิวขาวฝรั่งเนี่ยเขายืนตากแดดเที่ยงวันเมืองไทยเนี่ยได้
ค่ะ
สิบห้า นาทีชั้นแสบชั้นคันละเขาเรียกว่าเกิด
อ่าฮะ
อ๋อ
ภาวะผิวไหม้แดดระยะแรก first degree sunburn
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราใช้ เอส พี เอฟ สามสิบ มันคือการได้เป็น
ค่ะ
สามสิบ เท่าของ สิบห้า นาที
อื
นะ
อ๋อ
ม
ฟังดู สามสิบ เท่าของ สิบห้า นาทีก็
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เวลาก็จะนาน
ก็ติ๊กตอกก็
ติ๊กตอก
หน่อย
เจ็ดแปด ชั่วโมงนะไม่แล้ว
อ่าฮะ
อ๋อ
บอกคนไทยตากแดดเที่ยงวันเนี่ยได้ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที หรือคนผิวคล้ำหนึ่งชั่วโมงโอ้ใช่เบอร์
ครับ
สามสิบ มันไม่กันได้ สามสิบ ชั่วโมงเหรอ
เออ
อืม
มันไม่ได้ เพราะจะกันได้ สามสิบ เท่าต่อเมื่อเราทาหนึ่งกรัมต่อพื้นที่ผิวหนึ่งหน้า
โอ้
นะคะอันนี้
โอ้โหนี่
หนึ่งกรัม
หน้าเล็กไม่ต้องถึงหนึ่งกรัม อันนี้ต้องเกินหนึ่งกรัม
เออ
เหรอ
ใหญ่หน่อยนะคะหนึ่งกรัมเนี่ยเอาง่ายๆเลยค่ะข้อนิ้วก้อย
เออฮะ
เปลืองหน่อยเปลืองหน่อย
ข้อนิ้วก้อยเปลืองหน่อยนะคือคือต้องทา
เปลืองหน่อย มิน่าละหมดเร็ว
แต่โอเคอะรักษาได้อะ
หนา หรือหรือว่าจริงๆ แล้วไม่มีมนุษย์คนไหนทาได้ เพราะลองคุณผู้ชมลองดูข้างหลอดยากันแดด
ค่ะ
ครับ
เขาเขียน สามสิบ กรัมน่ะคุณต้องใช้ให้หมดใน
มัน
สามสิบ วันคือ หนึ่ง เดือน
อ่าฮะ
อ๋อ
ผู้หญิงเราส่วนใหญ่ใช้ยากันแดดเนี่ยสามสิบ กรัมเนี่ยสามถึงสี่เดือน
ใช่ไม่ค่อยทาน
แต่ว่าเราทาแค่หนึ่งในสาม
นิดเดียวเอง
ทานน้อยมาก
เพราะฉะนั้นหนึ่งในสามเราใช้ เอส พี เอฟ สามสิบ เราไม่ได้ได้ สามสิบ ไม่ใช่เอาสามสิบ
อืม
หาร สาม ด้วยนะคะเขาบอกว่าพอวิจัยออกมาแล้วเนี่ยเป็น
ครับ
ค่ะ
exponential แปลว่าคุณทาแค่หนึ่งในสามนะคุณเอา
อืมฮึ
อ๋อ
สาม ยกกำลังสองแปลว่าเก้า
ครับ
แล้วเอาเก้าไปหาร
อุ้ย
สามสิบ แปลว่ากันได้แค่ สาม เท่า
สามชั่วโมงกว่า
มันก็
สามสาม
กว่า
เท่าแต่คนผิวคล้ำเนี่ยคือ สามชั่วโมง
อืม
ในฝรั่งนี่คือ
อ่าฮะ
สี่สิบห้า นาที
โอ้คือฝรั่งผิวขาวกว่า
เห็นไหม
เออ
เรา
เขาเขาก็จะไวต่อแสงแดดเพราะฉะนั้นสรุปว่าขอ เอส พี เอฟ อย่าต่ำกว่า สามสิบ ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
หกสิบ ไปเลย
อ่าฮะ
นะคะแล้วทาให้หนาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะบางคนบอก
อืม ค่ะ
อืม
ครีมกันแดดมันจะเหนอะหนะก็ต้องเลือกละมันก็จะมีบางยี่ห้อละนะคะ
ครับ
ที่ทาแล้วมันเนียนได้ที่
อืม ค่ะ
อืม
สำคัญวันไหนตากแดดเยอะ
ค่ะ
ย้ำว่าต้องทาซ้ำนะคะคือถ้าแบบเรา
อืม
อ๋อ
อยู่ในห้องแอร์เราแต่งหน้าออกงานนี้เราอาจจะไม่ต้องทาแต่สมมติวันไหนที่เรามีชีวิตออกไปอยู่ข้างนอกนะ
ค่ะ
ครับ
คะ ไปเที่ยวหรือทำงานข้างนอก
อืม
พอพักเบรกทานข้าวกลางวัน อาจจะล้างหน้าน้ำเปล่าทีนึง หรือว่าไม่ต้องล้างก็ได้แค่ซับเหงื่อบางทีหมอไปชายทะเลกระโดดตู้มลงไปว่ายน้ำกับลูกน้ำเค็มขึ้นมาจากน้ำเค็ม
อืม ครับ อ่าฮะ อืมขึ้นมาก็ต้องทาอีก
ก็ต้องทาอีก
ซับเลยแล้วก็เติมโปะทันที
โอ้แต่ผมเพิ่งเข้าใจในวันนี้นะที่คุณหมอ
อ๋อเออ
ค่ะ
พูดว่าเรื่องของ เอส พี เอฟ เนี่ยก็คือเรื่องเรื่องของระยะเวลา
อืม ว่ากันได้กันกี่เท่าใช่
ของการป้องกัน กี่เท่าแต่ไม่ใช่เป็นว่าโอ้ เอส พี เอฟ หกสิบเนี่ยมันจะกันแดดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันก็ได้
ไม่อ่อน
คือระยะเวลามันจะเพิ่มขึ้น
เป็นกี่เท่าของของผิวธรรมชาติของเรา
อ๋อ
ค่ะแล้วทีนี้ปกติเราเห็นนะคะก็จะมี
อืม
เอส พี เอฟ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสามสิบหกสิบว่าไปแต่ก็จะมีบวกบวกบวก
ค่ะ อ่า พี เอ บวกบวกอันนี้แหมดีมากชอบนะคะ
อ่า ค่ะ
คือค่า เอส พี เอฟ จริงๆเนี่ย
อือฮึ
มันกันรังสี ยู วี บี
ครับ
ค่ะ
B boy นะคะไอ้เจ้า
ค่ะ
B เนี่ยจริงๆมันคือ sunburn นะคะทำไมฝรั่งเขาจะต้องมาเน้นกัน
อืม
ยู วี บี กันมากเนื่องจากว่าถ้ามัน
อืม
burn ไป burn มาไหม้ไปไหม้มามันมะเร็งผิวหนังค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นยากันแดดยุค
เออ
ยี่สิบ ปีที่แล้วออกมาเราจะ เอส พี เอฟ อย่างเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
พอมาตอนหลังเนี่ยเราตระหนักแล้วว่าไอ้ตัวที่มันเป็นผู้ร้ายต่อความสวยความงามของเรานะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นตัวที่มันทะลุผิวเราไปทำลายเนื้อเยื่อคอลลาเจนอิลาสตินทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยและกระตุ้นกระฝ้า
ครับ
มันคือ ยู วี เอ
อื
นะนั้น
ม
อ๋อ
ยู วี เอ เนี่ยมันก็เลยต้องมี
เออ
ครับ
ค่าไอ้ พี เอ บวกบวกนี่ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นซื้อยากันแดดสมัยนี้
อ๋อ
เอสพีเอฟ
ต้อง
อย่าต่ำกว่า สามสิบ แล้วต้องมี พี เอ สามบวก
โอ้ต้องดูที่ฉลาก
สามบวกก็คือ
สาม
เลยนะคะ
บวกบวก
บวกบวก
ถาม
บวก
บวกถูก
บวก
ไม่ใช่บวกแบบที่มัน
ต้อง <laughs> ต้องมีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วบางคนบอกใช้ยากันแดด
<laughs> นกาทีฟนะ
เอส พี เอฟ เสร็จแล้วทำไมหน้ายังดำเพราะ
อ่า
อ๋อเพราะมันอย่างนี้นี่เอง
ว่าคุณไม่ได้กัน ยูวีเอ
อ๋
อ
อืมนะ
ื
อ
คะ
มนะคะแล้วเคยได้ยินมาค่ะโอ้เคยได้ยินว่าบางทีเนี่ยไปตามคลินิกต่างๆเขาจะบอกว่ามีพวก
ค่ะ
เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย
อ่า
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมคุณหมอ
เป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยโดยอย.ทั่วโลกเขาจะบอกเลยว่า เอส พี เอฟ สูงสุดที่ทำได้คือ หกสิบ
อืม
ค่ะ
นะคะบางทีตัวเลขหนึ่งร้อยเนี่ยเขามีค่าหนึ่งเขาเรียก เอส อาร์ เอฟ
อ่าฮะ
เอส อาร์ เอฟ แปลว่า Sun Reflective Factor หมายถึงว่าเขามีสารบางตัวนะคะ อย่างเช่นไทเทเนียม
ค่ะ
อ่าฮะ
ไดออกไซด์เหมือนฉาบหน้าเอาไว้
ก็พอโดนสะท้อนอ่าฮะ
แล้วสะท้อนแสงถูกต้อง พอสะท้อนแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโดนปุ๊บสะท้อนแสงปั๊บ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
เอส อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย
หน้าเรานี่เหมือนกับกระจก <laughs> แว่นกันแดดเลยนะสะท้อนแสงออกไป
แต่พวกนั้นก็แบบว่าถ่ายรูปออกมาก็จะวอบวอบมากเลยแบบว่าผี
แล้วมันจะแบบ
อ่าฮะ
จีนลอยมา
เปล่งแสง
นะไม่ใช่เปล่งแสงผีจีนลอยมาค่ะนะคะ
อ่า เข้าใจให้ถูกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วอันนี้คือเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วครับ
อือหือ ค่ะ อ่ะค่ะ
คุณพาจังหวัดราชบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอจะถามว่าถ้าเรากินยาแก้แก้ฝ้าไปเรื่อยๆมันจะมีผลข้างเคียงไหมคะ
ค่ะยาแก้ฝ้าเนี่ยจริงๆในปัจจุบันเนี่ยนะคะมันมีอยู่ชนิดเดียวเท่านั้นที่เขาพิสูจน์ได้ว่ารักษาฝ้าได้จริงคือ tranexamic acid หรือ Transamin นะคะขอให้ใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์จริงๆแล้วถามว่ามันมีอันตรายระยะยาวไหมไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าตัวที่ต้องระวังคือหนึ่งไม่ให้รับประทานควบคู่กับยาคุมกำเนิดนะคะเพราะจริงๆแล้วยาคุมกำเนิดเองเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดฝ้า
อื
อืม
แต่เดียวกันไอ้เจ้าสองตัวไม่ว่าจะเป็นยาคุมกับ
ม
อืม
Transamin หรือ tranexamic acid ที่รักษาฝ้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันทำให้เลือดหนืดค่ะนะคะมันเลือด
อืม
อ๋อ
หนืดเนี่ยจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกยาตัวนี้เนี่ยเขาใช้ฉีดในคนไข้จะผ่าตัด
ครับ
นะคะสมมติจะเข็นไปคนวานไป